Five, four, three, two, one.
จ๊ะเอ๋ วันนี้แม่เบียร์ไปซื้อชุดโกโกวามา ดูซิว่าน้องอิมจะดีใจแค่ไหน ไปกันเลย มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ไม่ซื้อนี่จ้า น้องอิมดีใจมากเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะทำท่ายังไงเราจะได้ชุดโกโกวา
คนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ไม่ซื้อนี่ดา
โกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาชุดโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา เอ้า รู้สึกไม่ได้
โกโกวาโกโกวาโกโกวาชุดโกโกวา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 ชุดโก
ผมก็อยากได้ครับ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ แต่ว่าพ่อจะแย่งไปใส่โกโกวาคิมิซึนิดา
อะไรบ้าหรือเปล่า
ไม่สวย เนี่ย
มึงจะเอาอะไร มึงบอกมึงจะเอาอะไร มึงเป็นอะไร
พอดีกับตัวเลย หลาลา ไปดีกว่า ไปเที่ยวกัน